สวัสดีค่ะฮอดบ้านแล้วน้องไป พาพวกเจ้าไปเอาแว่นตาเดวิด แล้วก็เข้าไปดูบริษัทของเดวิดอีกนิดนึงทัวร์อีกนิดนึงหลังจากนั้นก็เลยพาพวกเจ้าไปเบิ่งห้องครัวกับห้องน้ำ
ลานแสดงห้องน้ำลานแสดงห้องครัวจะดูว่าอันใหม่จะเป็นอย่างไร
เป็นลักษณะแบบไหน
ลองดูวิดีโอ
เดวิดไปจ่ายเงินค่าจอดรถมองจอดรถยากๆน้องจะพาเข้าไปดูบริษัทเดวิดแป๊บหนึ่ง ซับซ้อนค่ะ มีลิฟต์จ้ะน้องที่แรกน้องคิดว่าน่าจะไม่มีลิฟต์ มี5ชั้น เงียบมากจ้ะบริษัทเงียบ ห้องครัวจ้ะน้องชอบห้องครัว
โอเค
ไป มีทุกสิ่งจ้ะทุกสิ่งอย่างห้องครัวก็จะมีคนเก็บจะมีคนล้างให้ บริษัทไป พนักงานนั่งกินข้าว
มัวสะอาด มันจะละลาย
ไปเดิน
ผมจะนั่งที่นี่
โอ้ไฟเปิด
ผมจะยืนเพราะว่าเจ็บหลัง
โอ้ my god เทคโนโลยีใหม่จ้ะพวกเจ้าเห็นบ่ โอ้ my god
จะนั่งจะปรับอันนี้ จะนั่งจะนั่ง
คุณยืนเอาใช่ไหม
ส่วนมากเดี๋ยวนี้เพราะว่าเจ็บหลัง
โอ้ my god คุณไม่นั่งเหรอ
นั่งนิดหน่อยบางครั้ง
อุ้ยตายตายไม่รู้นะนี่สามียืนทำงานทุกวันโอ้ขอโทษ โอ้ my god ปรับขึ้นปรับลงได้ใช่ไหมโอเคอันนี้จะเป็นไฟจ้ะน้องจะพามาดูอีกเห็นว่ามันเปิดเองอัตโนมัติเห็นบ่นี่สายไฟอีหยังนี่
ครับ ถ้าคุณ สำหรับปลั๊กไฟสำหรับคอมมันจะมาจากข้างบนมันจะท่วงยืน
คอมใช่ไหม อ๋อบางคนเขายืนทำงานจ้ะเห็นบ่ เห็นไหมคนที่แบบว่าสูงๆแบบนี้จ้ะนี่เหมือนกับเดวิดนี่เขาจะไม่ใช้เขาสิบ่ใส่อันนี้แม่นบ่เดวิดเขาจะใช้ยืนเอาบ่จะไฟฟ้าเปิดเองอันนี้จะเป็นที่นั่งประชุมจ้ะที่นั่งประชุม
ถ้าคนอยากคุยกัน
อันนู้นก็ตรงนู้นถ้าคุณอยากคุยกันจ้ะบริษัทใหญ่มี5ชั้น เดี๋ยว
อันนี้เป็นที่เก็บ
แป๊บนึง
อันนี้
อ๋อ ของนั่นเห็นรูปน้องไหมนั่นจะเห็นไหมนั่น <laughs> จะเป็นอันนี้อะไรนี่
โอเค ถ้ามีแผ่นดินไหวจะจับอันนี้วิ่งออก
อ๋อ hang on อันนี้จะเป็นถ้ามีแผ่นดินไหวอันนี้มันมีอะไรข้างใน
มีแว่นตามันจะมีถุงมือมันจะมีที่หน้ากากสำหรับถ้าอาคารแตกจะมีอาหารนิดหน่อย
เห็นไหมจ๊ะนี่แม่เขาเตรียมไว้เนาะจ๊ะเนาะเตรียมแบบว่าแผ่นดินไหวทั้งหมดคุณจะพาฉันไปไหนนี่
แว่นตา
แว่นตาทำไมพามาแบบนี้
อันนี้ทางออกอันอื่น
โอ้ยใครจะอยาก
ถ้ามันเข้ามาไฟจะเปิดวางว่า
โอ้มันจ้ะโอเคจ้ะ ไป
Yep.
จะเป็นโบสถ์จ้ะเห็นโบสถ์บ่โบสถ์แถวๆในเมือง สวยๆเดี๋ยวน้องจะพาไปดูแว่นตาเดวิดมาแล้วจ้ะ
There you go.
มาดูดิหันหน้ามาสิ
Mm.
อ๋อว้าว you look different <laughs>
How is everything?
Wow, they're different.
Yeah. <laughs>
Yeah
Oh,
clear
yeah.
And you've had those glasses for so long as well that any changes will just be like, seem like way more.
Yeah.
เป็นยังไง
You get a 30-day trial from today. Try not to switch back to your old glasses while you're adjusting to them.
I won't, because those are really a strain.
Oh, okay.
<laughs>
เป็นยังไง
ต่างมากๆเลย
ดีกว่า
Yeah.
แว่นตามีแต่งามๆแม่จ้าจริงๆแว่นตาสวยมากแว่นตาสวยสวยสวยอิหลีพามา
The bigger as well.
Yeah.
อันนี้ก็สวยจ้ะสวยมาก
Okay.
Somebody will probably give you a call in a few days.
สวยจริงๆจ้ะน้องมักอันใหญ่ๆจ้ะเพราะว่าเราไม่มีจมูกสิใส่อันน้อยๆหน้าใหญ่ๆต้องให้แบบว่า
Nice.
balance กันกับหน้าเนาะงามมาจ้ะ
Oh, and
<laughs> อยากรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่อันที่น้องชอบ300จ้ะ300 389เหรียญแพงบ่
oh, sorry.
แพงแพงอยู่นะ
Hang on a minute.
389เหรียญประมาณ 8,000 บ่ ฮึหรือเท่าใดฮึ
When I had the eye exam,
Mm.
ชอบอันนี้มากจ้ะจ้ะสวยมากอู้อันนี้มากอัน
things that I
นี้สวย
Let us know if like after 2
อู้ย
there
weeks you're not able to
จ้ะอันนี้สวยสวยมาก
seems to be, yeah,
see.
there seems to be like more of, I don't
ชอบอันนี้มากเลยใส่กับกางเกง
It'll be because you've gone to a bigger lens size.
ยีน
know.
I'll see how it goes.
Yeah. <laughs> Cool.
Cool, thank you.
See you later, guys.
บายบาย
Bye.
เสร็จแล้ว นั่นแม่เดวิดเขาทำอะไรน่ะเป็นตาแซบตาแสบจ้ะ อันนี้บรรยากาศภายในร้าน น้องพามากินข้าวหลังจากนั้น น้องจะพาไปดูห้องครัว <laughs> อาหารได้แล้วจ้ะอันนี้หน้าตาของอาหาร จะเป็นไก่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดวิดได้อะไรบ้าง ไก่กับ คล้ายๆกับ ซาลาเปายัดไส้จ้ะ น่ากินบ่12 เหรียญจ้ะ น่ากินบ่ ไก่ อร่อย เขาสิมีผักนิดหน่อย จะมี ขิงนิดหน่อย มีเส้นผมนิดหน่อย ไก่อร่อย ไก่อร่อย บ๊ายบายจ้ะเดี๋ยวเจอกัน ไปเข้าห้องน้ำ โอ้ย เข้าไปบริษัทแว่นตาสวยจัง ชอบไหม
ยัง
<laughs> มาแล้วจ้ะ ถึงบริษัทไฟฟ้า จะมากินน้ำ
Okay.
น้องจะพามาดูห้องครัวจ้ะ ร้านเฟอร์นิเจอร์
Yeah.
ไฟ สวยมากจ้ะ เห็นไหม
On the next.
ตรงไปจะเป็นร้านห้องครัวจ้ะ อันนี้ห้องครัวจ้ะ สวยบ่ ห้องครัวจ้ะ งามบ่ อันนี้ห้องน้ำจ้ะเรามาดูห้องน้ำก่อนชักโครกเฉยๆ 2,500 เหรียญ อันนี้จะเป็น อ่างอาบน้ำอันนี้จะเป็นหิน 2,500 อันนี้ก็เป็นหินเป็นพื้นทั้งหมด
อันนี้ อันนี้เห็นใช่
2,500 สุดยอดจ้ะของแพงมากห้องน้ำอ่างอาบน้ำจ้ะ ไง สวยบ่ อันนี้เดวิดเห็นไหมจ้ะ สวยมากชอบแบบนี้แหละ 4,800
เหรียญ
เหรียญจ้ะเหรียญ สวยมาก
อันนี้1,600
อันนั้น 1,600 อันนี้เป็นหิน
อะไรนะ เห็น
สวยๆ หินจริงๆนะจ๊ะหินอีหลีได้นี่หินอีหลี
เห็นจริงๆ yeah
งามมันก็เลยแพง
ถ้าเห็นจริงๆอันนี้
โอเคเนาะ
yeah
อันนี้สวย
ใช่ใช่อันนี้สวยมาก
อันนี้สวยมาก อันนี้ห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำสุดยอดจ้ะห้องน้ำสวยป่ะจ้ะห้องน้ำสวยนะสวยมากเลยห้องน้ำเดี๋ยวน้องจะพาไปดูอีกที่หนึ่งจ้ะเพราะว่าน้องจะได้ทำห้องน้ำก่อนห้องครัวไปก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน มาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อจ้ะโอเคจ้ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดติดตามฝากกด Subscribe ให้แน่ด้วยจ้า กดอะไรก็ได้ที่มันสามารถกดได้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย